ที่ทำข้อมูลข่าวและในช่างทีวีของเราเนี่ย ก็ได้พยายามรวบรวมข้อมูลจากหลากหลายด้าน
เหรอ
แล้วก็นำมา
สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม
ก่อนที่จะออกมา
ไม่ก่อน Sandbox กันอีก
ใช่ค่ะ แล้วมัน
มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
ใช้ได้นานไหม
มันก็มา
แนวทางที่ถูกต้องแล้วก็
เล่น Sandbox กันนะก็ น่า คนมึง เกมนี้ไม่ตอนนี้แม่งอัปเดตมาไหน มาใหม่นั่นก็คือแม่งอัปเดตเชียร์ไม่รู้อ่านภาษาอังกฤษออกนะ
มันมีที่เสียบไฟอย่างอื่นไหม
แค่อ่านง่ายๆนะ อ่านไม่ง่ายกูอ่านไม่ออกเดี๋ยว
ใช้ได้แสง
นี่จะมาทำหนังสั้นเรื่อง
โอ้ใช้แสงได้อย่างเดียว
นะ
แล้วติดแบบไหน
ไอเกที่เป็นตู่คน
มันมีแผงติด
น้ำกรดมรณะที่โคตรเกย์ที่สุด
ต้องเอามาทำแบบไหน
ในบรรดาประเทศ บัตเทอร์แมน อุ้ยอะไรเนี่ยน้ำอะไรฉันไม่รู้ เลยน้ำไงได้ข่าวว่าแม่งทำให้คนสลาย
เราใช้ได้ทุกอย่างใช่ไหมแต่
ไปได้ ลองอีกดัมมี่ดิ
ใช้อย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหม
ทุกอย่าง
ใช้ได้
เยอะสลายนะมึง
ใช้ได้กี่ดวง
โอ้ย วันดีนะจ๊ะไหนจ๊ะ มาทำอะไรเพื่อน บอกดิ อู้ ไม่รู้สิวะ
โอ้ใช้ได้สี่ดวง
เอ้ยเพื่อนมึงลองไปดิ ลองจับน้ำมรณภาพดิ
สองดวง
โอ้ยไม่รู้ว่ากูจะจับยังไงช่วยด้วยกูไม่อยากจับมึงจับเพื่อน
ใช้ได้สองดวง
โอ้ยกูกลัวตายกูขอจับแป๊บมันจะดีไหมมันจะคล้ายน้ำเฟต้าไหม ก็ไปปั้นเราไปโกกระดูกมันเนี่ยมันโดนน้ำกรดมรณะงี้โง่
โอ้
มึงปัญญาสัตว์ใช่ไหมมึงเป็น
นึกว่ามันเสียบ ใช้
เชี่ยเอ้ยกูเป่าไปดิเตะ
อย่างอุปกรณ์ในบ้านได้
สมตีนมึงกลับไปนะว่ามึงไปโอ้ยโอ้ยหนีเหรอ เออ
ใช้ได้แสงสว่างอย่างเดียว
แหมเสร็จกูแน่มึงไปนะว่ามึงสิเหี้ย ถ้ากูพลิกแม่งไป ยากโอ้ยกูกลัวตายมึงไปนะว่ามึงสิ
เออเข้าใจเข้าใจ
ขอบใจนะเพื่อนที่พากูมาเล่นน้ำนี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนต้องเดี๋ยวรอถามลูกก่อนพรุ่งนี้ลูกมาถามลูก
แม่งโคตรจะสะอาดนะกูว่ามึงอย่าลงไปเถอะ
จ้าจ้า
กูไม่สนเนอะแต่กูจะเอียงตัวมึงอย่าเอียง ยี่กูต้องฆ่าตัวตายแล้วไอ้เหี้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ น้ำปิง อย่าช่วยด้วย แค่การยิง วันนี้เราจะระเบิดตรงนี้ใน เชียวกูได้ข่าวว่ามึงโคตร น้ำกรดมัน ที่สมจริงอะอันนั้นไอ้นิวเคลียร์นี่ เชียร์ไม่จะสามารถทำอะไรได้ นิวคู นิวแล้วห้าไอเดีย ทำอะไรได้ไหมตีดวน เอาไอ้เหี้ยแม่งทำได้ด้วย นิวเคลียร์ไอ้เหี้ยโอ้ นิวเคลียร์หายไปเลย ที่เหลือแต่หิ้งเลยวะเนี่ย นิวอะไรนิวยอร์ก แม่งเลย วันนี้มาทดสอบคนนะว่าคนจะตายไหม ดับเบิลเลยให้เราเอาระเบิดควัน เปิด ทำยังไงต่อโอ้ เอ้ยขอลองดูดิว่าน้ำมรณะมันเป็นยังไงแต่กูขอไปมึงก่อนนะ มึงว่ายังไงนะ นายจ๋าช่วยด้วย กลัวกูขาดครึ่งอยากเล่น จ้า สิบบา ไปสไปสสยียียีบิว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 โอ้ ทางแม่งเลย มันจะสามารถทำไอ้พวกนี้ได้ไหม เหี้ยมันยิงกูด้วย ช่วยด้วยกูตายอ่ะ อีกกัน ไปด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เกี่ยวไปบุญตักน้ำกดมรณะเก